สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับการใช้งาน iPhone ใน iOS 16 คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือหน้าโฮมของคุณจะมีปุ่มค้นหาขึ้นมา ซึ่งปุ่มค้นหานี้จะเป็นการเรียกการค้นหาสิ่งต่างๆ ที่คุณต้องการค้นหาในลักษณะแบบนี้ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเมนูเดิมที่มีอยู่แล้วก็คือการปัดจากตรงกลางจอครับลงมาด้านล่าง ก็จะเป็นการเรียกการค้นหาเหมือนกันอันนี้คือผมปัดจากตรงกลางลงมาด้านล่างฮะคือมันจะเป็นฟีเจอร์เดียวกัน ซึ่งสามารถที่จะใช้งานได้คล้ายๆกัน โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ปุ่มค้นหานี้ก็ได้นะฮะ คือปัดตรงกลางลงมาด้านล่าง หลายๆคนก็เลยอยากจะหาวิธีการไอ้ปุ่มเนี้ยออกเนี่ยมันทำได้ยังไงนะคลิปนี้ก็จะมาสอนกัน วิธีการเอาปุ่มนี้ออกก็ง่ายๆครับ ให้ไปที่การตั้งค่า จากนั้นให้เลือกเมนูหน้าจอโฮม ภายใต้เมนูการค้นหาคุณจะเห็นตรงนี้ครับที่เขียนว่าแสดงบนหน้าจอโฮมให้สวิตช์ตรงนี้ครับจาก on อยู่ให้เป็น off เพียงเท่านี้ครับปุ่มการค้นหาจะหายไปและแทนที่ด้วยจุดไข่ปลาเหมือนเดิมนะฮะก็คือเหมือนก่อนหน้านี้คือ iOS 15 นั่นเอง ใครที่ไม่อยากให้มีปุ่มค้นหาก็ลองทำลักษณะแบบนี้ดูนะฮะส่วนตัวผมเนี่ยก็เลือกที่จะเอาออกนะเพราะว่าถ้าจะค้นหาเนี่ยมันก็แค่สไลด์จากตรงกลางจอลงมาด้านล่างแค่นี้เองนะครับเพราะว่าไม่ต่างกันเลย แต่อันนี้คือแล้วแต่ใครสะดวกนะครับ ถ้าอยากจะให้มีค้นหาก็ปล่อยไว้อย่างนั้น ถ้าใครอยากจะให้มันไม่มีก็ตั้งค่าอย่างผมบอกครับ คือไปที่หน้าโฮมนะครับ แล้วก็เอาตรงนี้ออกแค่นั้นเองนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเทคนิคสั้นๆ เกี่ยวกับการใช้งาน iPhone ครับ คลิปนี้ก็ลาเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ